ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองทำปุ๋ยหมัก แบบไม่พลิกกลับกองนะครับผม ก็ อุปกรณ์นะครับผมก็จะมี เศษใบไม้แห้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่ ใบต้นขนุนนะครับผม แล้วก็ ขี้วัวนะครับผม อันนี้ขี้วัวแห้ง แต่ว่าผมนำไปแช่น้ำเพื่อที่จะ ได้น้ำเป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ เสร็จแล้ว ขี้วัวอาจจะเปียกนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ดีเลยนะครับ มีความชื้นนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะใส่ ใบไม้นะครับ ลงไป ที่ตะกร้านะครับ ที่ต้องใช้ตะกร้า เพราะว่าตะกร้าเนี่ย เวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะระบายออกได้โดยน้ำไม่ขังนะครับผม นี่นะครับ ใส่ใบไม้ไปรอง ด้านก้นของตะกร้าใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ ตักขี้วัว ทับลงไปในใบไม้นะครับผม ครับ แค่นี้นะครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องหนามากนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม ตัวนี้นะครับ ทัพพีตักเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ นำใบไม้กบลงไปอีก เศษกิ่งเศษอะไรก็ใส่ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใบไม้ใส่ไป ก็ เมื่อกี้ชั้นแรกนะครับ ก็จะมีใบไม้ขี้วัว อันนี้ก็จะเป็นเริ่มชั้นที่สองก็จะมีใบไม้นะครับผม แล้วก็ ขี้วัวทับลงไปอีกนะครับ นี่นะครับ สอง สาม ผมใส่ประมาณสามนะครับ จากนั้นก็ ใบไม้อีกครับผม นี่นะครับ ใบไม้ก็สามกรัมเหมือนกันครับผม ใบไม้สามกรัม แล้วก็ขี้วัวก็ประมาณ สามทัพพีนะครับผม ตอนนี้ขึ้นสู่ ชั้นที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับ ชั้นที่สามเสร็จก็ ชั้นที่สี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ใบไม้เสร็จตามด้วยขี้วัวนะครับ ใบไม้ แล้วก็ขี้วัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใช้ขี้วัวเนี่ยเยอะ การย่อยสลายมันก็จะเร็วนะครับผม ขี้วัวก็จะช่วยในการมาย่อยเศษใบไม้แห้งนะครับ ต่อไปก็ชั้นที่สี่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ขี้วัวน้อยเนี่ย มันก็ย่อยสลายนานนะครับ อาจจะประมาณ สี่ เดือน ห้า เดือน แต่ถ้าเราใช้ขี้วัวเยอะหน่อย อาจจะประมาณ สอง เดือนนะครับ แล้วก็ ชั้นสุดท้ายนะครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเรานำตะกร้านี้ไปไว้ในร่มนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ผสมน้ำแล้วก็ลดราดไปวันละครั้งนะครับผม วันละหนึ่งรอบนะครับ มันก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยย่อยสลายเศษใบไม้แล้วก็ไปกินขี้วัวนะครับผมช่วยให้มันไม่มีกลิ่นด้วยนะครับผม ข้อดีนะครับ ครับผมก็ทำได้สี่ตะกร้านะครับผมสำหรับ ปุ๋ยหมักนะครับ เสร็จแล้วก็นี่นะครับ ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดราด นี่นะครับลดราดให้ชุ่มๆเลยนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราอาจจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งผสมสองครั้งแล้วก็ลดราดนะครับ แต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยต้องให้ทุกวันนะครับ เพราะว่าต้องรักษาระดับความชื้นของเขาไว้นะครับ เขาถึง จะเกิดกระบวนการ ย่อยสลายนะครับผม ซึ่ง เมื่อเขาเกิดการย่อยสลายไปสักระยะหนึ่งเนี่ยครับ เขาก็จะเกิดการยุบตัวลงนะครับผม ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ยังสามารถหาใบไม้แล้วก็ ขี้วัวแห้งมา ทับถมไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าชั้นล่างๆเนี่ยเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยละเอียดไปก่อนนะครับผม ซึ่งเราจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับผม ซึ่งในส่วนตัวของผมเนี่ยอาจจะเติมสักนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่า เราทำไว้เต็มตะกร้าเนี่ยแล้วเขาจะยุบลงไปเราจะได้เนื้อปุ๋ยจริงๆแค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม ซึ่งการใช้เวลาสองเดือน แต่ต้องแลกมากับการ ย่อยสลายแล้วก็ได้ปุ๋ยอาจจะได้นิดเดียวนะครับ แต่ว่า มันคือการลดต้นทุนนะครับผม เราก็ไม่ต้องไปสั่งซื้อ หรือว่า เราก็สามารถทำไว้ใช้เองนะครับ แต่ส่วนผมน่ะที่ผมซื้อปุ๋ย <laughs> วิศวะแม่โจ้มาเพราะว่าผมอยากจะดูเนื้อปุ๋ยนะครับผม ซึ่งเนื้อปุ๋ยเขาละเอียดมากเลยนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกอีกประมาณ สองเดือนมาเจอกันครับผมสำหรับปุ๋ยหมัก ผมก็จะพยายามอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเขา มีกระบวนการหมักเป็นยังไงบ้างครับผม ระยะนี้เราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ วันละหนึ่งครั้งครับ